เอาไปวนูี่ามต้งลงไปแล้วรูีอกเ่ยังไม่เบี่ยงเลยูและอีกสลูกเท่า อ้าลูกที่เนะคะลูกที่เจ็ดไม่นนะคะอ้ลกที่แปดลูกสุดท้ายค่ะลูกสุดท้ายเป็นกำใจเขาด้วยนะคะเาอยากให้เพื่อนตบน้ำมากโอ้โหตบบ อ๋อที่โคตรคุ้มเลยแบบมาเนียนมากตอกนเราก็เปลี่ยนกันเองมันนี่ก็ได้เงินด้วยด้วยไม่ต้องอวมากวันนี้ใกลปลาแลแม่ที่มาแล้วเมเป็นแบบบ่อรู้สึกยังไงเหมือนจมน้ำออ่ครับเั่ว อะไรนะอ๋อโอ้ยจัดไปให้ตรงน้ำจ่ายด้วยให้ตรงน้ำจ่ายด้วยโอ้โหแซ่บเองแบงเแล้วครับวันนี้วันนี้มีปั้มคอนเดนเซฮะตรงน้ำนะนี่ครับผู้แพ้ดูสแซ่ดดสแซ่ดให้ปลาเดนถ่ายด้วยถ่ายด้วยตรงไหนครัปลาเดิน ายแล้วายแล้วไกันนะตกล้อหนุ่มน้อยตกน้ำนะคะถ่ายแล้ได้